ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่จับตาประเทศไทยนะครับอยู่กับคุณสำราญรอดเพชรผมต๊อบวุฒินันท์นาหิมนะครับวันนี้เราคุยกันเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากับกรณีพิพาทโดยเฉพาะในพื้นที่บ้านหนองจานเมื่อข่าวว่าจะมีการอพยพประชาชนในพื้นที่นะครับให้เสร็จก่อนในช่วงยุบสภาเรื่องนี้คงต้องพูดคุยกันว่า ท่าทีของไทยนายกจะตีกรอบอย่างไรทางเขมรจะเป็นยังไงนะ วันนี้เราก็พูดคุยกันกับพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจและก็เป็นอดีตที่ปรึกษากองทัพภาคที่หนึ่งอยู่ในสายกับเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านรังสีครับ
ครับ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 สวัสดีครับครับ
ครับก็บิ๊กเล็กท่านรัฐมนตรีกลาโหมประกาศแล้วก่อนยุบสภาจะต้องผลักดัน ผู้คนจากหนองจานหนองยาแก้วออกไปให้หมดแล้วก็ก่อนปีใหม่นี่คาดว่าการปักหมุดชั่วคราวจะแล้วเสร็จไทม์ไลน์นี้ท่านรังสีรับได้ไหมครับ
ก็ถ้าเกิดทำได้ก็ดีครับ
ถ้าเกิดทำได้
นะครับก็ ครับถ้าเกิดทำได้ก็ดีครับก็ถือว่าเราจะได้อธิปไตยคืนมาหนึ่งที่นะครับ
อืม คือหนองจานหนองยาแก้ว
ครับครับผมเห็นด้วยเลยฮะ
อ๋อนะ แต่ว่าก่อนยุบสภามันจะมีอะไรตูมตามไหมหรือว่ามันจะ ยุบสภามันก็เดือนหน้าแล้วนะว่าไปแล้วนี่อีกไม่ถึงหกสิบวันแล้ว
ก็เอาเป็นว่าทางผมว่าแล้วก็เราต้องฟังรัฐมนตรีกลาโหม
อืม
ทำได้ไม่ได้เวลาเป็นเครื่องตัดสินถูกไหมครับ
ครับ
ก็ตอนนี้เราก็รับทราบแล้วว่าเขาจะดำเนินการเอาพื้นที่หนองจานหนองยาแก้วคืนก่อนที่จะยุบสภาอันนี้ก็เป็นคำมั่นสัญญานะครับ ของรัฐบาลเราก็ต้องดูว่าเขาจะทำได้จริงหรือไม่จริงถ้าทำได้ก็ถือว่า ประชาชนก็ได้ประโยชน์แล้วก็ได้กลับไปใช้พื้นที่ได้อธิปไตยกลับมานะครับ
ฮะ แล้วก็จะมีการประชุม จี บี ซี ต้นปีหน้าด้วยนี่ยังจำเป็นอีกไหมหรือว่ามันเป็นไปตามล้อสถานการณ์กันไป
ไม่ผมมองแล้วไอ้การประชุมนี่คงไม่มีประโยชน์นะครับ
ครับ
เพราะว่ามันก็ประชุมแล้วก็ละเมิดเราก็ประท้วงแล้วก็กลับมาประชุมอีกนะครับ
อืม
อืม
ที่ผมบอกอะมันก็กลับไปเรื่องเดิมอะตราบใดที่ยังมีพวก เอ็ม โอ ยู พวกนี้อยู่เนี่ยมันใช้แผนที่คนละมาตราส่วนมันก็มีจะมีปัญหาแบบนี้ตลอดเวลา
อืมฮะ
แต่กรณีหนองยาแก้วผมมองแล้วคือกัมพูชาเขาจนด้วยหลักฐาน
ครับ
นะฮะเพราะมันมีหมุดอยู่ตรงนั้นเนี่ยสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้ามันชัดเจนอยู่แล้วตรงนั้น
อืม ครับ
อืม
คือถ้าเราทำหนองจานหนองยาแก้วให้มันแล้วเสร็จสำเร็จที่ผลอย่างแท้จริงเนี่ยนะ มันก็จะนำไปสู่พื้นที่อื่นๆตามมาใช่ไหมครับ ท่านรังสี
ก็พื้นที่อื่นๆเนี่ย ถ้ามันมีหมุดแล้วเนี่ยมันก็คุยกันรู้เรื่องแต่ถ้าไม่มีหมุดนะฮะ ใช้ภูมิประเทศเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเพราะว่า เนี่ยมันใช้คนละมาตราส่วน
อืม
นะครับ
ครับ สถานการณ์อย่างอื่นที่จะแทรกซ้อนมาที่หนองจานหนองหญ้าแก้วนี่ประเมินดูแล้วนี่ เขมรจะมีลูกตุกติกอีกไหมคิดว่ามันจะ มีอะไรแทรกซ้อนไหมครับ
ผมกลัวคือคือกัมพูชาเนี่ยจะไม่ยอมออก คืออาจจะยอมรับว่าขอยื้อเวลาให้เวลาอพยพอะไรแบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆมันต้องอยู่ที่เราว่าเราต้องยื่นคำขาดว่าต้องออกไปทันที
อ่าแล้วถ้าเขายังดื้อดึงอยู่ทางทางการของไทยเองโดยเฉพาะทางทหารมีการเสริมกำลัง
อืม
พลเข้าไปในพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหมฮะต้องถึงขั้นนั้นไหม
ก็คือแบบนี้ผมผมผมบอกว่าถ้าเกิดว่ากัมพูชายอมรับแล้วว่า พื้นที่หนองจานหนองยาแก้วเป็นของเราเมื่อปักหมุดแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าเขาไม่ออกก็ต้องดำเนินทางทางกฎหมายฮะส่วนที่กำลังจับกลุ่มแล้วก็รื้อ แล้วถ้าปะทะก็ต้องปะทะ นะครับ
อืม
อืม เมื่อวานท่านบิ๊กเล็กนี่ก็พูดเสียงแข็งเสียงเขียวขึ้นมาอีกแล้วว่าเราพร้อมรบร้อยเปอร์เซ็นต์นะเป็นการพูดพื้น
ก็ขอให้พร้อมจริงนะครับเพราะทหารก็พร้อมอยู่แล้ว
ฐานพร้อมอยู่แล้ว
มันอยู่ที่มันมันอยู่ที่ส่วนกลางว่าจะตัดสินใจยังไง
อ่า
ผมเชื่อถ้าสั่งทหารเนี่ยทหารเขาเขาดำเนินการอยู่แล้วสั่งตำรวจสั่งกรมป่าไม้เขาดำเนินการแน่นะครับ
ครับ
ตอนนี้มันเป็นเพราะเขมรก็ยังแค่ทำให้เรายั่วๆเฉยๆโกรธๆเฉยๆเขาก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะสร้างเหตุการณ์หรือจุดชนวนให้มันให้มันระเบิดเถิดเทิง
คือวันนี้เนี่ยกัมพูชาเนี่ยเขามีปัญหาภายในเรื่องเศรษฐกิจเพราะหนึ่งเขาต้องกู้ ไอ เอ็ม เอฟ สองที่ผมรู้มาเนี่ยธนาคารอีกสี่ธนาคารกำลังจะล้มนะครับ
อ่า
เพราะเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวไม่มีใช่ไหมนักท่องเที่ยวหายไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้สนามบินเตโชก็ล้างนะครับแล้วจีนก็เร่งรัดหนี้สินที่กู้จีนมา
อ่า
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ล้าน
ครับ
อืม
ทาง ไอ เอ็ม เอฟ เองเนี่ยที่กู้ไปแล้วเนี่ย สามพันหนึ่งร้อย ล้านเนี่ย ที่ผมได้ข่าวมาคือจะอนุมัติแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ซึ่งมันไม่พออยู่แล้วนะครับเพราะนั้นกัมพูชาจะเกิดวิกฤตใหญ่ในประเทศ
อืม นะ
เพราะว่าภาคอุตสาหกรรมก็พังภาคเกษตรก็พังภาคแรงงานก็พังภาคบริการก็พังนะครับโดยเฉพาะภาคการเงิน เพราะถูกยึดทรัพย์ไปเยอะมากนะครับจากไอ้เงินสแกมเมอร์เนี่ย
อืม
ที่ธนาคารธนาธนาคารเอกชนหรือธนาคารรัฐธนาคารเอกชนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม ดูแล้วสี่กรณีนี้จะบรรจบพบกันนี่สัก อีกกี่เดือนกี่กี่เพลาฮะ
ผมเชื่อว่าหลังธันวาเนี่ยฮะ เพราะมันยื้ออีกได้ไม่นานเพราะว่าในกรณีเงินทุนเงินทุนสำรองระหว่างประเทศหมดเนี่ยปัญหาการนำเข้าทั้งพลังงานทั้ง ไอ้พวกอุป สินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นเครื่องมือแพทย์เนี่ยมันต้องสั่งเมืองนอกแน่
อืม
ตอนนี้พอไม่มีเงินจ่ายมันก็ไม่มีของถูกไหมมันก็จะเกิดการขาดแคลนครั้งใหญ่
หลังธันวาคมก็มกราคมพาก็ระเบิดเถิดเทิงเลยถ้างั้น
ครับถูกต้องครับเพราะว่าเศรษฐกิจของกัมพูชาเนี่ยมันไม่ได้แข็งแรงแบบนั้นถูกไหมฮะประเทศมีแต่หนี้แต่สินแล้วก็เจอผู้นำเผด็จการเนี่ยก็ไปหวังพึ่งเงินสแกมเมอร์วันนี้เงินสแกมเมอร์ก็ถูกยึดถูกอายัดนะฮะ ตัวนักพนันเองก็เข้ามาไม่ได้เพราะเราปิดด่านนะการขนส่งวัสดุอุปกรณ์พลังงานมันก็ไม่ได้ง่ายแบบสมัยก่อนนะครับน้ำไฟอินเทอร์เน็ตก็ถูกตัดบางส่วนเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย
อืม
เฉพาะเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นจุดตายของฮุนเซน
เศรษฐกิจนะจะเป็นจุดตายของฮุนเซน
ครับเพราะประเทศที่มีผู้นำเผด็จการมันจะจบด้วยการที่เศรษฐกิจพินาศแบบนี้ครับ
ครับ
จบลงโดยการลุกฮือของผู้คนทุกเจนทุกรุ่น หรือว่าเกิด
ผมผมมองแบบนี้วันนี้เองเนี่ยสหรัฐ ชูสมรังสีขึ้นมาและรับรองการตั้งรัฐบาลพลัดถิ่น
อ่า
โดยฝั่งยุโรปก็ร่วมด้วยทั้งฝั่งจีนเองก็มี ก็จะสนับสนุนเจ้าฟ้าจักราวุธกับพลเอกเตียบัน
อืม
นะครับเพราะนั้นฮุนเซนวันนี้ก็เปรียบแล้วเสมือนหมาหัวเน่าเพราะมหาอำนาจทั้งสองชาติไม่มีใครเอา
อืม
หมาหัวเน่านะ
เพราะนั้นอยู่ลำบากครับ
อืมอืม
แล้วแปลว่าด้าน
แล้วมันแล้วมันก็จะมีผลถึงไอ้พวกไทยเทาทั้งหลายด้วยนะข้าราชการนักการเมืองแล้วก็ ตัวนักธุรกิจซึ่งวันนี้ไอ้ภาพที่ออกมาเป็นไวรัลตอนนี้มันบ่งบอกถึงทุกอย่างแล้วนะครับว่ามันเป็นการสมรู้ร่วมคิดกันจริงๆแล้วก็เป็นแก๊งใหญ่
ครับ
นะครับ คือไอ้รูปภาพเนี้ย คนที่อยู่มีรูปภาพอยู่อาจจะปฏิเสธได้แต่
อ่า
ว่าเป็นการถ่ายรูปรู้จักกันโดยบังเอิญไปร่วมไอ้งานอะไรก็ช่างแต่ว่า เราต้องมาติดตามว่าไอ้พฤติกรรมคนพวกนี้มันยังคบกันอยู่ต่อเนื่องไหมถูกไหมครับ
อืมอ่า
คือไอ้การถ่ายรูปร่วมกันเนี่ยมันอาจเป็นไปได้ว่าเจอกันในงานแล้วก็ถ่ายรูป
อ่า
แต่ว่าสื่อเนี่ยจะต้องมาตรวจสอบว่ามันมีพฤติกรรมที่คบกันต่อเนื่องหรือเปล่าถูกไหมครับเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยที่มันเกิดมาเนี่ยเกิดเรื่องมาเนี่ยมันเป็นการรู้เห็นเป็นใจไอ้ฮุนเซนมันถึงเหิมเกริมกับเราแล้วก็เดินนำหน้าเราตลอดนะครับ
ใช่ อืม
แล้วที่เราเห็นเนี่ยอยู่ในภาพเนี่ยมันมีทั้งข้าราชการนักธุรกิจนักการเมืองถูกไหมครับ
อ่า เอาไหนๆก็
อันนี้เราก็ไปเช็คความสัมพันธ์ว่าเขาเขาเขายังคบกันต่อเนื่องจากวันที่เขาถ่ายภาพหรือเปล่า
อา
อ่าอันนี้นี่นี่กำลังพูดถึงภาพที่เป็นข่าวเจียวจ้าวเมื่อคืนนี้นะ อ่า
ถูกถูกครับ
ภาพชุดนี้นี่ท่านรังสีคิดว่าใครปล่อยมาฮะ
อืม
ผมเชื่อว่าคนที่ปล่อยก็คือคนที่โดนยึดเงินสแกมเมอร์
อืม
เพราะมันมีการยัดเงินแล้วตัวนี้หมื่นล้านถูกไหมฮะ
ครับ
ใน
อ๋อ
ในเมืองไทยเพราะนั้นผมก็เชื่อว่าเป็นการ คล้ายๆว่า คนละหมัดอ่ะใช่ไหมมึงจับกูกูแฉมึง
อา
แต่ก็ดีฮะประชาชนประเทศชาติได้ประโยชน์
อ๋อ เป็นระเบิด
แล้วเราก็เห็นหน้าทั้งหมดแล้ว
เป็นระเบิดเอาคืนว่างั้นเถอะ
ถูกครับมันก็เป็นแบบนี้โจรเขาเรียกว่าโจรโจรกัดโจรน่ะ
อืมอืมเอาเดี๋ยวโจรกับโจรจริงหรือไม่
มันก็จบแบบนี้ทุกที่อ่ะผมเห็นน่ะ
โจรกับโจรจริงหรือไม่เดี๋ยวให้เวลามันพิสูจน์ทราบอีกเล็กน้อยเท่านั้นแหละ
ไม่ ถูกครับ
อ่า
ถูกครับก็คือ
อ่าอ่า
มันเป็นจริงแบบนี้ในชีวิตจริงกับในภาพยนตร์มันก็เป็นแบบนี้ตอนหลังไอ้พวกที่มันคิดไม่ดีมันก็หักหลังกันเอง
อืม
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
อืมนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะอธิบายภาพตอนท้ายรายการอีกทีแต่กลับไปที่กัมพูชานิดเดียวนะท่านรังสีเพราะกำลังน่าสนใจ
ได้ครับ ครับครับ
ไอ้ฉากจบฉากจบจะเป็นยังไงประชาชนลุกฮือ
ครับ
หรือว่ามีการ
คือผมเชื่อว่าแบบนี้วันนี้เนี่ย
คำสั่งรัฐประหารจากอเมริกา
วันนี้เนี่ยเศรษฐกิจจะเป็นตัว กำหนดความพินาศของคุณเซนช้าหรือเร็วนะครับ
อ่า
แล้วก็ความอดอยากหิวโหยเนี่ยความขาดแคลนในประเทศเศรษฐกิจพังพินาศถ้าเป็นไปตามข่าวจริงนะครับ
อืม
มันจะเป็นตัวเร่งทำให้ฮุนเซนพังพังเร็วขึ้น
อืม
แล้วผมเชื่อประชาชนเขาทนไม่ได้หรอกถ้าในเมื่อเขาขาดแคลนงานสินค้าอุปโภคบริโภคเพราะเนื่องจากไอ้เงินกองทุนสำรองระหว่างประเทศเขาหมดถูกไหมครับ
มันจะจบลงด้วยการรัฐประหารจากมหาอำนาจ อยู่เบื้องหลัง
มันออกได้ทุกหน้าเลยคุณสำราญ
อ๋อเหรอทุกหน้ามีกี่หน้า
ผมว่ามันขึ้นอยู่กับว่ามันขึ้นอยู่ว่าที่ไหนเป็นไปได้ที่สุด แล้วก็มีความเสียหายน้อยสุดแล้วสามารถที่จะเอาอำนาจมาได้เร็วสุด
เร็วสุดก็คือการจี้ให้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตลงจากอำนาจแล้วก็สถาปนาผู้นำคนใหม่ขึ้นมา
ครับอันนี้ก็จะเป็นการต่อสู้กันระหว่างสองมหาอำนาจอีก
อ๋อ
ว่าจะเดินเกมยังไงถูกไหมฮะเพราะว่าที่ผมบอกอ่ะทาง ทางสหรัฐเนี่ยก็สนับสนุนทางสมรังสีทางจีนเขาก็สนับสนุนเจ้าฟ้าจักราวุธกับทางพลเอกเตียบัน
สุดท้ายแล้วนี่ท่านรังสีคิดว่าฝ่ายไหนจะมีน้ำหนักชนะมากกว่า
ผมมองว่าคนที่อยู่ในประเทศได้เปรียบ
ก็คือ จักรวุฒิ
ถูกครับ
อ๋อ
เพราะคนอยู่นอกประเทศทำอะไรลำบากคุณสำราญ
ครับครับ อืม
ครับ
สมรังสีก็ยังเป็นรัฐบาลพลัดถิ่นอยู่เลยนะโอ้โห
อืม
ครับ
ยังเข้าประเทศไม่ได้ตอนนี้
ครับครับ
แปลว่าถ้าดูสัมพันธ์ทางการทูตของไทยและเขมรในช่วงเวลานี้นี่ผันผวนสูงอย่างนั้นไหมครับ
ก็คือแบบนี้ฮะวันนี้เนี่ยเราต้องมีจุดยืนของเรานะครับมียุทธศาสตร์ของเราที่ที่จะจัดการกับกัมพูชา คือเราต้องการแค่อธิปไตยคืนแล้วเราเนี่ยต้องจัดการทั้งศึกในและศึกนอก
ครับ
อืม
ศึกนอกเนี่ยเราใช้การ balance of power คือสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ได้
ครับ
แต่ศึกในเนี่ยต้องดำเนินการกวาดล้าง เส้นเงินเนี่ย ไอ้แค่ยึดเงินของไอ้ไอ้ ไอ้เฉินจือ
ยิ้มเลี้ยงยิ้มเลี้ยง
อาในดงพัฒนะ
อืม
กิมเลี้ยงอะไรเนี่ยนะครับมันยังไม่พอมันต้องดูว่ามันไปถึงธุรกิจตัวไหนในไทยถึงนักการเมืองคนไหนในไทยถึงข้าราชการคนไหนในไทยมันต้องขยายผลเพราะเส้นเงินเนี่ยมันฟ้องอยู่แล้วนะครับ
อืม
อืมอันนี้สแกมเมอร์นะฮะ ทีนี้นี่
ครับครับ
ในระหว่างที่รอการล่มสลายของฮุนเซนฮุนมาเน็ตนะนะซึ่งถ้าขีดเส้นขีดเส้นหลังจริงๆนี่ถ้ารังสีให้สักเดือนไหนฮะ
ครับ
ไม่เกินกลางปีจบไหมระบอบฮุนเซนนี่
ไม่ผมให้ผมให้หลังธันวาเนี่ยนะขึ้นมกราเนี่ยผมเชื่อว่า กัมพูชาจะต้อง มีภาวะเศรษฐกิจถดถอยขั้นรุนแรง
อืม
เอาว่ากุมภาน่าจะจบเหประมาณนั้นฮุนเซน
ก็ทั้งหมดอยู่ที่มหาอำนาจเขาจะเอาอยัางไงฮะทั้งสองขั้ว
สองขั้วต้องมาเพราะ
ไอ้ละ ไอ้เราเนี่ยก็เอาอธิปไตยเราคืนนะครับแล้วก็จัดการศึกในเราก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเพราะที่ผมบอกเงินสแกมเมอร์นี่นะมันน่ากลัวมาก
อ่า
ครับ
ครับครับ
ถ้ามันมาซื้อเสียงเราได้นี่จบเลยแล้วจริงๆผมพูดมานานแล้ววันนี้ก็มีจริงถูกไหมฮะเพราะมันยึดได้หมื่นล้านแต่ผมว่ายังมันยังไม่หมด
ใช่ใช่ ยังไม่หมด คิดว่าเหลืออีกสักเป็นเท่าไหร่ฮะเมื่อวานเนี่ยคุณไพศาลพืชมงคลบอกโอ้อีกสองสามแสนล้าน
ครับ
ท่านรังสีคิดว่าเท่าไหร่ฮะ
ถูกผมว่าผมว่ายังยังหมกอยู่เป็นแสน
เป็นแสน
เป็นแสนล้านเพราะนั้นเนี่ยมันต้องตามเส้นเงินที่ผมบอกอะทั้งนักธุรกิจเทานักการเมืองเทาข้าราชการเทา
อืม มี
ครับ
มีอีกหลายเทาว่างั้นเถอะนะฮะ
ถูกต้องครับ แล้วมันก็จะเตรียมเอาเงินสแกมเมอร์เนี่ยมาปฏิบัติการในการเลือกตั้งปีหกเก้าเพราะนั้นเสียงคุณสำราญต้องช่วยกันรณรงค์จริงๆนะ
ครับ
ว่าใครที่มันมาแจกเงินเนี่ยคุณต้องไม่เลือกมัน แล้ววันนี้ทุกอย่างชัดแจ้งแดงแจ๋นะครับการมีรูปภาพออกมาเนี่ยมันเห็นชัดเลยว่ามันเป็นวงการใหญ่จริงๆมันเป็นการสมรู้ร่วมคิดกันวงการใหญ่แล้ว ตัวไอ้ที่มันเป็นเจ้าพ่อสแกมเมอร์เนี่ยมันก็พัวพันกับทุกวงการในเมืองไทยนะทั้งข้าราชการนักการเมืองนักธุรกิจนะครับ แล้วคนพวกนี้คุณสังเกตดูมันก็เจริญเติบโตคุณเห็นไหมล่ะ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นแสดงว่าเงินสแกมเมอร์มันช่วยได้เยอะนะครับ
แล้วก็
ก็ต้องติดตามกันต่อไปคุณสำราญ
ใช่ใช่ว่าจะออกหมายจับอีกกี่คนหรือไม่อย่างไรนะ
ครับ
อ่าต้องตัดต้องตัดแขนตัดขา
ครับแล้วก็ต้องช่วยกันรณรงค์ในการเลือกตั้งปีหกเก้าอย่างรุนแรง
อื
ครับ
ม
เพราะเราวางตัวเราด้วยถูกไหมครับ
คิดว่าท่านอนุทินจะยุบสภา กี่โมงหรือวันที่เท่าไหร่ฮะสามสิบเอ็ดธันวา
ไม่ผมมองแล้วเนี่ยถ้าคุณอนุทินยุบสภาสามสิบเอ็ดมกราเนี่ยผมว่ามีเหตุมีผลที่สุดเพราะว่าแกประกาศมาล่วงหน้าแล้ว
มกราไหม อ๋อ
แต่จะประกาศแต่ถ้าจะยุบก่อนหน้าเนี่ยมันจะเป็นเรื่องการแก้ปัญหาการเมืองแล้วก็หนีปัญหาที่มันรุมเร้าอยู่ตอนนี้นะครับ
แต่ว่าคุณอนุทินคงไม่ยุบถ้าฝ่ายค้านสองพรรค ไม่รุกร้าวในการยื่นอภิปรายใช่ไหม
ก็ผมว่าถ้าฝ่ายค้านยื่นเนี่ยฝ่ายค้านเนี่ยโดนหางเลขไปด้วยเชื่อผม
อ๋อโดนโดน เจ็บเหมือนกัน
คือคือคือจากจากสิบสองธันวาเนี่ยไปเป็นสามสิบเอ็ดมกราเนี่ยเดือนกว่าๆมันไม่ได้มีผลอะไรหรอก
ใช่ใช่นะเออ
แต่ว่า มันมันมีผลกับประเทศชาติแต่มันไม่มีผลกับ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 การเมืองหรอกครับ
อืม ควรจะอยู่ให้ถึงไทม์ไลน์สามสิบเอ็ดธันมกรานะ
ไม่คือคือเมื่อเมื่อประกาศแล้วสามสิบเอ็ดมกราเนี่ยผมเชื่อว่าหน่วยงานหน่วยทุกกระทรวงทบวงกรมเขาเตรียมแผนไว้แล้วคุณสำราญ
ครับครับ
แต่ถ้าคุณมายุบปุ๊บปั๊บเนี่ยมันฉุกละหุก แล้วประเทศเรามันยังมีปัญหาเรื่องทั้งสแกมเมอร์ทั้งไอ้ฮุนเซนว่ามันจะบ้าเลือดยิงจรวดเข้ามาหาเราเมื่อไหร่ถูกไหมครับ
อืม ใช่ใช่ ใช่ เอาละครับก็ได้ภาพใหญ่ตามนี้นะขอบพระคุณมากท่านรังสีครับ
ครับ ครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพลเอกรังสีกิติยา
นี่เดี๋ยวขอเวลาสักหนึ่งนาทีครึ่งนะท่านผู้ชมนะนางตอบ ไอ้ภาพที่เป็นข่าวเมื่อคืนนะนะ
อ่าเมื่อคืนพี่สำราญ
มันก็เจียวจ้าวกัน
ช่วยดูหน่อยสิฮะว่าใคร
คือมันมีอยู่สามสี่ภาพ
ปล่อยมายังไง
ใครปล่อยเราก็ไม่ต้องไปสืบสาวราวเรื่องแล้วนะแต่มันเป็นภาพเก่าคือผมฟังรายการของคุณสรยุทธ์เมื่อเช้านี้
เออ ครับ
คุณสรยุทธ์ ช่องสามอะนะ บอกว่าได้พบกับคุณอนุทินเมื่อคืนนี้คุณอนุทินตอบคำถามแล้วว่า มันเป็นภาพเก่าสมัยโน้นแหละครับสมัยเมื่อปีห้าเจ็ด เขาบอกเจอที่เบนสมิธกันที่สิงคโปร์บิ๊กแดงนี่ใน คนตรงกลางอะนะ
ฮะ
พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์นี่ตอนนั้นยังเป็นผบพลหนึ่งอยู่เลย
ครับ
เป็นผบพลหนึ่งนะผมจำเป็นกับปีห้าเจ็ด สมัยรัฐประหารอันนี้เจอกันหลังรัฐประหารปีห้าเจ็ดนะ
รัฐประหาร
หลังยี่สิบสองพฤษภาคมพอปีห้าเก้าบิ๊กแดงเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งปีหกหกหนึ่งบิ๊กแดงเป็นผบทบ นะมีอนุทินเนี่ยยืนอยู่ขวาสุดถ้าตามในจอนะ
ครับ
แล้วก็มีสวอุปกิตมีบิ๊กหิน
หิน
นะพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถลูกบุญธรรมของหมอเสริฐ
อืม
นะแล้วก็ใครต่อใครแล้วก็รวมทั้งไอ้เสื้อดำไอ้เบนสมิธด้วย
เออ
อันนี้ปีห้าเจ็ดนะปีห้าเจ็ดยังไม่มีสแกมเมอร์
ครับหรือมีแล้ว
หรือมีแล้วก็มี <laughs> ที่เรายังไม่รู้แต่ตอนนั้นมันยังไม่เจียวจ้าวขนาดนี้นะอาจจะก่อร่างสร้างตัวกันอยู่ส่วนอีกภาพหนึ่งคนที่โดนลูกหลงไปด้วยคือคุณดรเอกนิติ
อ่า ครับ
ดรเอกนิติก็ให้สัมภาษณ์หลายช่องแล้วนะ นะฮะ ก็จับความได้ว่าเป็นงานเลี้ยงของหลักสูตรพิเศษของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อห้าปีที่แล้ว นะในช่วงของโควิด
ครับ
ดรเอกนิติไปเป็นที่ปรึกษาหลักสูตรนี้หลักสูตรที่ก็หลักสูตรรวมมิตร นะของตำรวจ แล้วก็ไปเป็นวิทยากรด้วย
อืม
นายเบนสมิธคนนี้นะ ก็ไปในฐานะแขกรับเชิญของใครไม่รู้แหละ
อืม
ก็ไปแลกนามบัตรอะไรประมาณนี้นะ
อ๋อคือไปร่วมใช่ไหมในคนนี้ไปไปร่วม
แล้วก็ไม่ได้คบหาสมาคมกันเลยอะไรประมาณนี้
เออ
ดังนั้นก็ ถูกแล้วนะครับก็เราจะได้พิสูจน์ทราบกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะจบลงอย่างไร
ใช่
แต่คุณอนุทินนายกประกาศแล้วนะครับ คือเวลาปราบสแกมเมอร์ก็ต้องไม่ต้องดูนามสกุลไม่ต้องดูชื่อ นายเบนสมิธเนี่ยนะเคยมาขอสัญชาติไทยในสมัยปีหกเจ็ดนะ
อืม
คุณอนุทินเป็นมทหนึ่งปฏิเสธไปแล้วไม่ให้
อ่า
คุณอนุทินเลยบอกคุณสรยุทธ์ว่า ไม่รู้เป็นเพราะโกรธเรื่องนี้หรือเปล่าเขาเลยโดนเด้งจากมทมทหนึ่งด้วย <laughs> แต่ทั้งหลายทั้งปวงให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
อืม อ๋อ อ้าวพัวพันกันตรงนี้น่าสนใจ ใช่ครับ
ในการพิสูจน์ผลงาน
ยังตั้งข้อสงสัยข้อสังเกตกันอยู่ว่านี่คือการอายัดทรัพย์หรือว่าล็อกทรัพย์นะครับ
ครับ